ไปติดตามการ ขับเคลื่อนการสมัครสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนกันครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขับเคลื่อนการสมัครสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตั้งเป้าให้สถานศึกษาสมัครสมาชิกครบ 100% ภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ครับ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดการโครงการขับเคลื่อนการสมัครสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนโดยมีดร.ปิยรักษ์ปริญญาพงษ์เจริญทรัพย์ผู้ช่วยผู้อำนวยการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และเลขานุการคณะกรรมการโครงการอพสท.ระดับ 9 หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูเข้าร่วมโครงการ
รองศาสตราจารย์พิมพ์ลิขิตแก้วหานามผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์กล่าวว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงได้จัดโครงการขับเคลื่อนการสมัครสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อให้โรงเรียนในจังหวัดกาฬสินธุ์สมัครเป็นสมาชิก 100% เพื่อให้สถานศึกษาได้มีส่วนร่วมในการศึกษาวิจัยอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรพืชอย่างยั่งยืนโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนถือเป็นกลไกสำคัญในการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรให้แก่เยาวชนและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางชีวภาพในสถานศึกษาค่ะ
ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับมีเป้าหมายให้โรงเรียนในจังหวัดกาฬสินธุ์สมัครเป็นสมาชิก 100% ซึ่งปัจจุบันนะครับมีโรงเรียนในจังหวัดกาฬสินธุ์สมัครเป็นสมาชิกแล้ว 85% คงเหลือ 15% หรือว่าคิดเป็น 622 แห่งครับ
ค่ะตั้งเป้าไว้ที่ 100% นะคะตอนนี้ก็เหลืออีกแค่
15% นะครับ
15% เท่านั้นเองนะคะ
ก็คิดว่าน่าจะเข้าครบ 100% ภายในวันที่ 31 มีนาคม
ค่ะ
นะครับ